呃，喜欢表现，喜欢镜头，然后喜欢表达，然后希望每天都能够出现在镜头之下。所以我之前也是模特。
จางจินอยู่ใช้เวลามากกว่า หก ชั่วโมงกับการพูดคุยอยู่หน้ากล้องแบบไม่หยุดพักในแต่ละวัน เธอเป็นหนึ่งใน ยี่สิบแปด ล้านคนของคนหนุ่มสาวชาวจีนที่ต้องเผชิญกับอัตราการว่างงานที่สูงเป็นประวัติการณ์และพยายามสร้างเส้นทางอาชีพของตนเองในการเป็นพิธีกรไลฟ์สดขายสินค้าชนิดต่างๆ เพียงไม่กี่เดือนที่จางกระโดดเข้ามาสู่วงการนี้ เธอก็มีเวลาออกอากาศอยู่หน้าจอไปแล้วหลายร้อยชั่วโมงโดยแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมในการไลฟ์สดขายของได้แก่ เถาเป่าของอาลีบาบา และ TikTok ของ ByteDance
然后希望每天都能够出现在镜头之下，所以我之前也是模特，也是博主，所以我就后来觉得可能主播这个工作能够更加的直观，而且通过每一场的数据，你能够反映自己的一个能力和反馈，然后会有很多直播间的评论和互动，然后综合下来这些因素都是我喜欢的，所以就选择了这个职业。
อัตราการว่างงานของคนหนุ่มสาวในประเทศจีนพุ่งสูงแตะถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายน กระตุ้นให้คนกลุ่มวัยนี้หันมาสนใจอาชีพในอุตสาหกรรมไลฟ์สตรีมมิ่งมากขึ้น จากรายงานของ iResearch ระบุว่าอุตสาหกรรมไลฟ์สตรีมมิ่งมีการจ้างพิธีกรมากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนเพื่อไลฟ์ขายสินค้าในปี สองพันยี่สิบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยิ่งทำให้การไลฟ์สดขายของได้รับความนิยมมากขึ้น ช่วยสร้างรายได้ให้กับอุตสาหกรรมมากถึง สี่จุดแปด แสนล้านหยวน หรือราว สองจุดสาม ล้านล้านบาทเมื่อปีที่แล้ว เอเจนซี่หลายแห่งก็กำลังหันมาฝึกพิธีกรที่อายุยังน้อย และมองหาผู้ประกาศข่าวที่มีความเหมาะสมกับแบรนด์ต่างๆมากขึ้น
就对于我们服务的国际时尚品牌，我们其实反而是更关注日销，对，因为我们基本上还是保持我们的正价策略，所以在日销的工作中，我们可能除了头部以外，也会对于中腰部的达人可能一些合作。那整体上来讲，因为现在的市场达人是逐步的，每一个细分市场都有自己足够丰满的达人内容生产者再去供给这个市场，所以我们的选择也变得更加的丰富。
เหวยป๋อ เว็บไซต์สื่อสังคมออนไลน์ยอดนิยมของจีน ได้ทำการสำรวจคนหนุ่มสาวมากกว่า หนึ่งหมื่น คนเมื่อเดือนที่แล้ว พบว่ามากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจที่อยากจะทำงานด้านอินฟลูเอนเซอร์บนโลกอินเทอร์เน็ต หรือเป็นพิธีกรไลฟ์สด ซึ่งส่งผลให้มีการแข่งขันที่สูงมากขึ้นในอุตสาหกรรมนี้ หลายคนต้องงัดความสามารถของตนเองให้มากขึ้น ที่ไม่ได้มุ่งเฉพาะไปที่การขายหรือลดราคาเท่านั้น แต่พวกเขาต้องสามารถเล่าเรื่องราวของสินค้าและสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้บริโภคได้ดี
并不是那种很简单的说我是卖东西的，他是买东西的这么简单。因为其实毕竟咱们隔着屏幕是没有办法像咱们现在这样去面对面沟通的，它其实建立信任不是那么的容易。但是只要你能够很好的跟消费者去通过交流也好，或者你个人的一些亲和力等等也好，去变成了朋友之间的这种关系，他就会对你建立一个信任，然后就会去更加促进你们之间想要进行这种这个销售的一个关系的达成。